โอ้มืดมืดหน่อย สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พา มาดูช่างถอดปั๊มถอดหัวฉีดไปเช็คครับ จากไพบูลย์ดีเซลเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ ของอะไรนะลืมแล้ว
สมบูรณ์เช็คปั๊มครับ
สมบูรณ์โอ้สมบูรณ์
สมบูรณ์เช็คปั๊ม
เช็คปั๊มครับ
สุรินทร์
อันนี้ก็ทำแมคโครไปแล้วคันหนึ่ง อันนี้ก็จากกระพือหน่อยครับ ฮีโน่165ครับ เครื่อง165
รถจากไหน
นี่ครับสมบูรณ์เช็คปั๊ม ติดต่อได้เลยครับสมบูรณ์เช็คปั๊มครับ บริการถึงที่ครับ ช่างกำลัง ลงมือถอดอยู่ครับ เจ้าหัวฉีดไปด้วย ช่วงนี้ขึ้นบอไม่ค่อยแรง <laughs> ต้องเช็คดูหน่อย
ไม่เป็นไรลงเดี๋ยวบัวเลนเดี๋ยวปั่นแล้วมันก็ปั่นท่อเหลือง
นี่ครับช่างใหญ่ช่างตีครับ
มันก็ทางนี้
ช่างตีมาเองครับ มันน่าจะเกี่ยวไหมกับหัวฉีด
เกี่ยวครับตั้งว่าฉีดมันตาย
อ๋อ
แล้วก็พวกสปริงปั๊มข้างในมัน ครับเกิดสปริงมันบางทีสปริงมันหัก มันก็จะเดินไม่เต็มเหมือนกัน เป็นได้หลายอย่าง
ครับ
แต่เรา เดี๋ยวเราตัวปั๊มกับหัวฉีดไปดูให้ชัวร์
มันเหมือนกับวิ่งสี่สูบเนาะ
ครับตัวสี่สูบว่ามันตัดไม่ลง
ตัดไม่ลงครับท่านผู้ชม
เพราะ ใช่ เพราะว่าตัดแล้ว สูบสองกับสูบหกมันไม่ลง
สูบสองกับสูบหกเนาะ
ปกติมันต้องโหลด ครับปกติมันต้องโหลดทุกตัวถ้ามัน
ตัวนี้ไม่โหลดครับไม่ลง
ครับ ไม่ลง
เราตัดแล้วไม่ลงครับ
แต่ว่าต้องเอาไปดู ให้ชัวร์
เดี๋ยวช่างจะเอาไปเช็คให้
ต่อไปถ้าดูเสร็จก็น่าจะถ้ามันไม่ยังไงก็น่าจะได้รื้อพวกฝาพวกอะไรแล้ว
ครับโอเคครับ ไมโครก็เอาไปรื้อเครื่องมานี่
เป็นไรไม่โก
อีก 2-3 วันนี้
เครื่องมันเสียบอกยังไง
<laughs> มันน้ำมันเครื่องมันพุ่งออกท่อ
อ๋อ
มันพุ่งออกท่อมันเป็นอะไรเนาะ แรงมันตกด้วย ช่างเขาบอกแหวนไปหมดแล้ว
ก็ลืมมาแหวนหัก
แหวนมันสึกหมดแล้ว
แหวนเสีย
คล้ายๆแบบหม้อกรองรั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ต้องถอดปั๊มลมออกก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง WO6E ครับ165 แรง
ถอยผม เยอะมาแปลงสับปั๊มลม
FB คันนี้ขึ้นโบสบายๆแล้ว โบชันๆเน่ไม่ต้องกลัว แต่ช่วงนี้แรงตก <laughs> ต้องให้ช่างตีมาจัดการให้ครับ ติดต่อได้ครับช่างตีอยู่สุรินทร์ครับ ช่างเบอร์โทรมีไหมเบอร์โทร
089ครับ
716
716 7669ครับ
โอเคครับช่างตีครับเบอร์ช่างตีติดต่อได้ครับ บริการทุกระดับประทับใจ service ถึงที่ แต่ต้องโทรจองคิวก่อนนะครับ <laughs> ต้องโทรก่อน
ไอ้น็อตถอดไม่ฉีดเลยเนาะ แป๊บถอดอะไรออกอยู่ เอาไม่ฉีดออกมาเลย
เดี๋ยวให้ดูรถครับยังไม่ได้ล้างเลย คุณโอ๊ตกำลังจะล้างครับช่างมาพอดีครับ
ไม่เป็นไร มันข้อออกได้ไหมล่ะ ดูดิ ได้นะพอได้มั้งข้างล่าง
โอ้ ทางโน้นช่างอะไรโน่น โอ้คุณโอนครับ เดี๋ยวไปดูคุณโอนทำอะไรครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ยังอ่ะ
ทำอะไรครับ ฮะ
ทำเก้าอี้
โอ้เก้าอี้
ที่ไว้รอบ
เก้าอี้ ไว้อะไรไว้อะไร
โอ้ยนั่งกินเหล้าตอนเย็นๆ
โอ้อันนี้ชุดเท่าไหร่นี่ ฮะ
3,000 3,000
3,000โอ้มาดูครับท่านผู้ชม โอ้ เตี่ยโอนครับ โอ้ย สวยสวย ดูครับโอ้ดูลายครับโอ้ เสียโอนนี่ไม่ธรรมดาครับ ชุดเท่าไหร่นะเสีย
ประมาณ 3,000 ครับ
โอ้ 3,000 ครับ ใครสนใจติดต่อเสียโอนเนอะ ดูครับ โอ้นี่สั่งหลายเจ้าเด้นี่ สีเหลืองก็มีครับ โอ้ย ไม่ธรรมดาครับ คุณโอน มีช่องเหมือนกันครับคุณโอนรถดำหันษาครับ แต่ไม่ได้
ตูลูมครับตูลูม
ตูลูมครับไม่เคยได้ลงช่อง YouTube เลย <laughs> โอ้ ว่างจากขับรถครับ ว่างจากขับรถก็มาทำเก้าอี้ครับ ทำเก้าอี้ขายครับ
แต่ซื้อแล้วก็ขายครับ
โอ้นี่สั่งคุณโอนได้เลยครับ เหลือไม้อะ ไม้ต้องลงสีด้วยเด้นี่ เนี่ยครับโชเฟอร์ คันฮีโน่ครับ FB 165แรงครับตัวนี้ คุณโอนครับ ใครอยากได้เก้าอี้สวยๆก็สั่งคุณโอนนะครับ
อะไรครับ
ปั๊มลอยถอดไม่ได้ป่ะ นี่ครับ WO6E ครับ
อันนี้นะ มัน อยู่ทั้งยวง หนึ่งสองสาม มันจะออกทั้งยวงเลย
ช่างตีครับ สุรินทร์ เขาเรียกเส้นอะไรนะฝั่งนู้น
สายจอมพระครับ
สายจอมพระครับกิโลเมตรที่
ที่ห้า
5ครับสายจอมพระช่างตีครับ
ใหญ่ครับ
โอ้ถอดง่ายดีเนาะ มีเครื่องมือก็ง่าย ดูการกระแทกครับท่านผู้ชม ปึ้ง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  นี่ โอ้มีเครื่องมือก็ง่ายครับ
ไป
ให้ดู อุ้ย
ร้อนนะ
ร้อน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  โอ้ยช่างจวบโทรมาทำไมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ย ฝาก FC กดติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งครับ เดี๋ยวรับสายช่างจวบก่อน
ว่าน้ำ
เดี๋ยวช่วงประกอบเดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูครับ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ